ครับ สวัสดีครับ ผม อาจารย์สมภพ จุลพันธ์นะครับ จากวิทยาลัยชุมชนธานีนะครับ วันนี้นะครับเราจะมา สอนวิธีการต่อสายไฟฟ้าแบบต่างๆนะครับ วันนี้ก็จะต่อสองแบบครับ แบบที่หนึ่งคือ การต่อแบบหางเปียครับ เนาะ ส่วนแบบที่สองนะครับ คือการต่อแบบ แยกเส้นเดี่ยว นะครับ การต่อแบบสองวิธีนี้นะครับ จะนิยมใช้มากนะครับ มาดู การต่อแบบแรกก่อนเลยครับ คือการต่อแบบหางเปีย นะครับ ใช้สำหรับสายขนาดเล็กนะครับ และปานกลางนิยมต่อในกล่องต่อสาย สวิตช์ปลั๊กนะครับ เนื่องจากไม่ต้องรับแรงดึงมากนะครับ มาดูวัสดุอุปกรณ์ ที่ใช้นะครับ หนึ่งก็คือสาย ที เอช ดับเบิลยู นะครับ หรือสาย ไอ ซี ศูนย์หก นะครับ ขนาด หนึ่งจุดห้า สแควร์มิลนะครับ นี่ครับ จำนวน สอง เส้นครับ สองนะครับ คีมปากผสม หรือที่เรารู้จักกันเรียกว่าคีมช่างนะครับ ครับคีมปากผสม วันนี้ครับ ก็จะใช้ได้ทั้งตัดแล้วก็ทั้งบีบนะครับ สาม คีมปากแหลมครับ หรือเรียกว่าคีมปากจิ้งจกนะครับ เรียกกับชาวบ้านเรียกคีมปากจิ้งจกนะครับ คีมปากแหลมลักษณะนี้นะครับ สี่ คีมตัดครับ คีมตัด หรือคีมปากนกแก้วนะครับ หรือคีมตัดของเรานี่เอง ลักษณะนี้นะครับ ห้า มีดคัตเตอร์ครับ สำหรับงานช่างไฟนะครับ มีดคัตเตอร์ควรเป็นด้ามที่เป็นพลาสติกนะครับ ที่ไม่นำฉนวนนะครับ ไม่นิยมใช้ ด้ามที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ หรือเป็นเหล็กนะครับ เพราะจะเป็นสื่อไฟฟ้านะครับ เมื่อวัสดุพร้อมแล้วครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ทำการตัดสายไฟมานะครับ สอง สองเส้นนะครับ ประมาณเส้นละ สิบห้า เซนนะครับ สิบห้า เซนติเมตรนะครับ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรนะครับ จำนวนสอง สองเส้นนะครับ ตัดมาเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ทำการปอกฉนวนนะครับ ให้ยาวประมาณ สี่ถึงห้า เซนนะครับ โดย ใช้มีดคัตเตอร์ปอกนะครับ ลักษณะการปอกนะครับ เราจะปอกแบบเหลาดินสอครับ ลักษณะการปอกแบบนี้นะครับ แบบเหลาดินสอ เพื่อไม่ให้ฉนวนนะครับ ได้รับความกระทบกระเทือนมากนะครับ ปอกเหมือนกันสองเส้นเลยนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า เซนนะครับ เมื่อปอกเสร็จแล้วนะครับทำการขูดบริเวณที่ มีดเราไปโดนนะครับเพื่อให้ฉนวนวิ่งได้สมบูรณ์ขึ้นนะครับอาจจะมีรอย ถลอกหน่อยๆนะครับตอนที่เราปาดนะครับ ก็ใช้ปลายมีดคัตเตอร์ขูดเบาๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็นำสายมาวางทับทับกันนะครับเป็นลักษณะของ อ่า กากบาทนะครับหรือตัว X นะครับ ครับแล้วก็ใช้ข้างที่ถนัดนะครับจับโคนไว้นะครับ แล้วใช้มือช่วยในการบิดนะครับ บิดให้เป็นเกลียวครับ บิดให้เป็นเกลียวนะครับโดยมือด้านหนึ่งจับแน่นๆไว้ครับพอบิดได้สัก สามสี่ เกลียวนะครับ เราก็เปลี่ยนมาใช้ คีมนะครับเป็นคีมปากแหลมนะครับจับด้านโคนไว้นะครับ ลักษณะนี้นะครับเพื่อเพิ่มความแน่นแล้วก็คีมรวมของเรานะครับบิดปลายทีนะครับ บิดเพิ่มอีกครับประมาณสัก ให้ได้ประมาณ หกเจ็ด เกลียวครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะได้ลักษณะนี้ครับ เราใช้คีมตัดนะครับตัดปลายออกนั่นคือส่วนที่เกิน นี่ครับ การต่อแบบหางเปีย นะครับแบบที่หนึ่งนะครับ ครับการต่อแบบหางเปีย ครับผม อ่ะมาดูแบบที่สองครับ คือการต่อแบบแยกเส้นเดียวนะครับ ครับ ก็เหมือนเดิมนะครับใช้สาย ที เอช ดับเบิลยู นะครับหรือสาย ไอ ซี ศูนย์ศูนย์หก จำนวนสอง สองเส้นนะครับ นะครับ จากนั้นนะครับทำการปอกฉนวนออกนะครับ โดยสายเส้นที่หนึ่ง นะครับให้ปอกแบบเดิมครับ เหมือนแบบปอกหางเปียครับคือประมาณ สี่ถึงห้า เซนนะครับ ส่วนนี้นะครับ ส่วนเส้นที่สองครับ เราก็ทำการปอกด้าน ข้างในมันนะครับ แล้วก็กลับด้านนะครับ ให้เหลือด้าน ด้านนี้นะครับไว้ประมาณ ข้างละสองเซนนะครับ อ่าแล้วก็ทำการขูดเหมือนเดิมครับทำความสะอาด ไม่ให้มันมีรอยหยักนะครับบน อาจจะเกิดจากมีดที่เราปอกเมื่อกี้นะครับ เพื่อให้ฉนวนไฟฟ้าเดินได้สะดวกนะครับ หลังจากปอกเสร็จแล้วครับเราก็ทำการ ต่อสายนะครับ โดยเอา ด้านที่เราปอกด้านนี้นะครับเอาวางด้านล่างนะครับแล้วก็ สายเส้นนึงครับวางลักษณะนี้นะครับวางกากบาทกันนะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราหักสายด้านที่เป็นด้านบนลงนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้คีมบีบช่วยนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ให้มันไขว้มาทางด้านนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็หักกลับไปนะครับ หักกลับไปด้านนี้นะครับ หักกลับไปแล้วก็ม้วนลงครับม้วนลง แล้วใช้มือช่วยนะครับในการหมุนนะครับ กลับด้านก็ได้นะครับเพื่อความถนัด ครับ สำหรับนักศึกษาที่ทำครั้งแรกนะครับยังไม่ชินเราก็พยายามใช้มือก่อนนะครับเพราะว่า สายมันค่อนข้างที่จะเป็นสายเบเล็กนะครับก็ยังใช้มือได้ นะครับเสร็จแล้วเราก็ พยายามใช้คีมนะครับเวลานั้นก็ใช้คีมรวมนะครับจับ นะครับบิดให้มันได้รูปนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ครับก็จะแน่นแบบนี้นะครับนี่ครับได้แล้วครับ เป็นการต่อแบบ <coughs> แยกแบบเส้นเดี่ยวนะครับ ครับนิยมไว้ต่ออ่าเข้ากล่องหรือว่าต่อสายที่เราจะต้องต่อเพิ่มไปยังจุดต่อต่างๆนะครับ